สวัสดีค่ะ Welcome to Sasi's Adventures นะคะ วันนี้เราจะพาไปช้อปปิ้ง1วันกับสีนะคะ ก็ตอนนี้กำลังจะออกจากบ้าน เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เป็น store แรกนะคะ จะเป็น Bed Bath & Beyond อันนี้เรามีคูปองมาด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน อันนี้ต้องใส่แมสก่อนนะ แมสนั่นแหละ โอเค เข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่นะคะ ได้รถเข็นแล้ว เข้ามาข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า วันนี้เราจะซื้อของอะไรบ้างค่ะ วันนี้นะคะเราอยากซื้อกระทะอันนี้ จะเอาไปทำผัดบุ้งไฟแดงนะ มันก้นลึกดีแล้วก็ เป็นไม่ติดกระทะด้วย ไม่ใหญ่มากด้วย ก็นี้นะคะเป็นโซนของเครื่องครัวเนาะ ก็จะประมาณนี้ อันนั้นก็จะเป็นฝั่งอื่น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูช่องต่อไปกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเขียงนะคะ อุ๊ย น่ารักมากเลย อันนี้เป็นเมืองฟลอริด้านะคะ น่ารักดี นี่ก็จะเป็นบริเวณเครื่องครัวนะคะ พวกใส่พริกไทย พวกใส่เครื่องปรุง นี่นะคะ ได้ของมาแล้ว อยู่ในรถกัน ตอนนี้ก็ฝนกำลังลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปซื้อของนะคะ ที่ World Market ก็คือเป็นตลาดที่ขายของจากต่างๆแบบทั่วโลกอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีไม่เยอะ แต่ก็เดี๋ยวจะพาไปซื้อขนมที่เราอยากกินก็คือขนมญี่ปุ่น เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่นะคะเราถึงแล้ว World Market เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันค่ะ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ มีของจากต่างๆประเทศ พาไปเดินดู ของต่างๆ นี่ก็จะเป็นมุมขนมนะคะ มีซุ้มแบบนี้เหมือนบ้านเราเลย มีโซนขนม เป็น อาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกซอสเนี่ยมีแม็กกี้ มี เครื่องปรุงต่างๆนะคะนั้นก็จะเป็นกาแฟ อันนี้ป๊อกกี้นะคะ มาจากญี่ปุ่น นี่นะคะ อันนี้มีชาไทยขายด้วย ใส่นมใส่อะไรกิน อันนี้ก็จะเป็นมุมชาต่างๆ นี่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมลูกอมต่างๆ ตรงนั้นก็จะเป็นช็อกโกแลต เป็นวาฟเฟิล เป็น คุกกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ของก็เยอะอยู่นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกของตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยค่ะ โตมันจะเป็นแบบว่าใหญ่ๆแบบนี้เดินทั่วนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็คือที่สุดท้ายที่เราจะมาซื้อของแล้ว เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต โอเค กำลังเดินข้ามถนนไป นี่นะคะ ข้างในซูเปอร์ก็จะเป็นแบบนี้ สะอาดงามตา ช่วงนี้จะเป็น fall ก็คือเป็น จะมีของตกแต่งอย่างนี้ อันนี้จะเป็นโซนเบเกอรี่นะคะ เรากำลังจะเดินไปโซนผักกัน โอเค นี่นะคะ ผลไม้สดมาก แล้วก็ จะเป็นแบบนี้ ผลไม้ก็จะมีทับทิม มีลูกแพร มีพีช มีฝรั่ง อันนี้ก็เป็นลูกพลัมเหมือนกัน อันนั้นก็จะเป็นมะเฟืองนะคะ ผลไม้สดมาก โอเคค่ะ ตอนนี้เราซื้อของครบแล้วนะคะ เยอะมากอะ มองไม่เห็น เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็เปิดให้ดูนะคะ ว่าวันนี้เราซื้ออะไรมาบ้าง โอเค กลับบ้านค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาแกะดูนะคะว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง อันนี้ก็จะเป็น ที่ ตากพวกพริกอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากเลย เป็นของ เวียดนามนะคะ Bamboo Food Tent ก็ปิดอย่างนี้กันแมลงเข้านะ น่ารักมาก ราคาก็ไม่แพงนะ ประมาณ 7-8 ดอลก็ 10 ดอลก็ 300 กว่าบาทก็ไม่ถึง 300 แล้วก็อันนี้ก็คือผักที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโด พีช แล้วก็หอมแดง หอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็มะนาวค่ะ โอเค ก็อันนี้เราซื้อขนมญี่ปุ่นมาข้าวพันสาหร่ายนะ น่ารักดี แพ็กเกจจิ้งน่ารัก ก็นี้จะเป็นพวกคุกกี้นะคะของเยอรมัน ไม่แพงนะประมาณ2ดอลก็60-70 บาท แล้วก็อันนี้เป็นไก่ทอดนะคะทั้งตัวก็ 7.49 ก็ไม่ถึง300แล้วก็อันนี้คือ พระเอกของวันนี้ค่ะเป็นกระทะนะคะ ของประเทศไต้หวัน ราคา20 ดอลก็700กว่าบาทแต่ว่าเราอะได้คูปอง 20% ก็นี่นะคะวันนี้เราก็ไปได้อันนี้มานี่แหละที่อยากจะ พาไปช้อปปิ้งก็คือนี่แหละ เพื่อจะมาทำนี่ ผัดผักบุ้งค่ะได้มาเยอะมากจากวัดไทยนะคะ ก็โอเควันนี้พาไปช้อปปิ้งด้วยกันก็ได้ของมาไม่เยอะเนื่องจากว่า เหนื่อยแล้วก็ไปคนเดียวนะคะโอเคถ้าคลิปหน้านะคะจะพาไปที่ไหนเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ